เกียดแก่หน่อยจะไปบอกเลยว่าอย่าไปพูดทําไมงั้นน่ะเสียหายเออมันเสียหายเขาเสียหายไปว่าเขาเก็บค่ารถบ้าเขาไม่เขาไม่ได้พูดกับผมตรงไงแต่ว่าเขาไปพูดกับคนอื่นนะนั่นแหละพูดไม่ถูกไอ้พวกคนจ้างเขารู้แหมเขาจ้างมาทั้งปีฟังไม่ขึ้นมันลงไถ่มดแล้วเหรอฮะมัลงว้า ยังอยู่ถุงหนึ่งมั้งยอยู่ถุงตายไม่หมดโอ้ยบ้าบออะไรมันใหญ่ขนาดนั้นกู <S <S แต่มันอ่อนนะเออแคก็อ่อนน้ำดอกไม้อ่ะบ่มีบ่มีม้ทำไมต้องขาดตลาดด้วยน้ำดอกไม้ก็ถือว่าอ่าวมันปิดแล้วอาวปอาวอาวเหรอเฮ้ยมคำชาท่าเหมือนฝนจะตกตลาดไปเปิดไปแล้วนั่นเอา้า แล้วขายฟรีสามเดือนพูเห่เออขายอะไรดีวะต้อใบเนี่ย่แงมุดลูกชายบวลงเลยวันจะมาขายคนเดียวก่อนใช่ถน่จจอย่างนั้นแหละหยุดมาาแล้วไม่ได้ค่าที่ อ,อันนี้เขาเรียกปูอะไรวะปูมาเหรอเนี่ยปูมาปูมายังไม่จีไป้ายยังไม่เปิดเลย เปนนร้านขนมครกพี่แค่นี้อยู่พี่เขาเล็กๆก็วางได้หลายอย่างอะรอมากว,วันเท่าไหร่นะคะที่อะเนี่ย กว่าร้อยให้เขาไปสองร้อยเลยไหมไอปลาโลเดียวก็ได้และขายปลาไหลสามตัวก็ได้แน่นอนเล็กเล็กหาเงินเก็บได้เป็นล้าน โออะรา้อยพูอะเก็บชั่วโมงไหมไม่สดเก็บชั่วโมงเลยชั่วโมงเสร็จแล้วไฟแดงแล้วไม่มีชั่วโมองแล้วตัดไฟนะ่ะทำคลิปอย่างเดียวอ่ะอือพอชั่วโมองผ่านหมดแล้วตูอมอมว้มาสามสี่ปีอ่ะ ร้านอาหารทะเลตลาดเทหะทุ่งสองห้องฝากเพื่อนด้วยข้างๆก็มีไม่กี่เมตรก็จะเป็นสถานีรถไฟสถานีรถไฟฟ้า TPS นางมอไซก็10บบาทอาหารตลาดเคหะทุ่งสองห้องโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ